แต่ละคนเล็บปวดหัวเลย ไม่ได้นี่นะ กินได้มั่ง กินได้ไหมถามว่า ไม่เคยกินเลยกินในคลิปหน้าคลิปหน้า เป็นไง เนี่ยจิ้มก่อน จิ้มก่อน นี่เกี๊ยวหอมลูก ป้าดีไม่รับเลย น่าจะเอาหัวโขกเต่าไหม
เออน่าอยู่เพราะว่าที่นู้นที่เขาปลูกเยอะแล้วออกไปเนี้ย
ใครว่าเราปลูก
ที่อื่นไม่อั้นนะที่อื่นไม่มีนะ มีแต่ทางบางคนเนี่ยเออแต่ยังปัน
อืม หอย
มือน่าเกลียด
ตัวใหญ่มากเลยไง อื้อหือ
ข้าวเปล่า
ข้าวเหนียวยังไม่มาเลย
กินอย่างนั้นนะน้ำซุปไม่กินเหรอ
กิน
ก๋วยเตี๋ยวไข่ก็ได้
ง่ำ
จานไหน
นี่อะไรเนี่ย
ไม่เคยกินสักทีอ่ะ
อื้อหือ
อร่อย เที่ยงแล้วเดี๋ยวไอ้นุ้ยก็มาแล้ว
รอรอสักพักนึงเดี๋ยว
ไม่มาหรอกนาน
คราวนี้นะ
เหรอ อ๋อ
มากินกินกิน
อืมอร่อย
มืด
ทุกวันนี้มากินนี่ก็กินอันนี้ก่อนไง ไม่เคยกินหรอกอันนั้นอะ ไม่เคยกินก็ไม่กล้า